แมท ภีรนีย์โพสต์ภาพพร้อมเคลื่อนไหวแซ่บท่ามกลางกระแสข่าวลือเลิกสงกรานต์ งานนี้ชาวเน็ตเห็นต่างแห่เมนสนั่น จากกรณีเพจดังออกมาเผยว่าหนุ่มสงกรานต์ควงสาวมอน้ำแดง ไปกินน้ำเต้าหู้ร้านดังจนกลายเป็นประเด็นร้อนโยงไปหาสาวไมค์ ณภัสสิ ที่มีรูปไปตีกอล์ฟด้วยกันซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีการฟันธงว่าจริงหรือไม่ ซึ่งต่อมาข่าวบันเทิงช่องแปดพิธีกรเปิดเผยว่าเพื่อนตนเจอแมทและไฮโซพกที่ผับด้วยกันจริงๆรวมทั้งไถส่องไอจีก็เห็นทั้งคู่ออกกำลังกายในยิมเดียวกัน แม้จะไม่มีรูปคู่แต่ก็ดูรู้ว่าที่เดียวกันแต่ทั้งคู่จะไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่แปลกเพราะทั้งแมทและไฮโซ ก็ออกมาบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันมานานมากพร้อมเผยข้อมูลเด็ดอ้างว่า เพื่อนของเธอเพิ่งเจอหนุ่มสงกรานต์กับสาวอื่นที่ไม่ใช่แมทสาวคนนี้เป็นดาราเหมือนกันเคยเล่นซีรีส์ อายุสักสามสิบปีแต่ก่อนภาพลักษณ์ใสๆแต่ตอนนี้เปลี่ยนแนวเป็นสาวแซ่บแล้วและมีชื่อย่อมที่ไม่ใช่แมท ภีรนีย์ส่วนความสัมพันธ์ของสงกรานต์กับสาวคนนี้คืออะไรคงต้องรอเจ้าตัวออกมาเคลียร์เอง ต่อมามีกระแสข่าวจากวงในว่าสาวแมทนั้นก็ยังไปไปมามาที่บ้านของฝ่ายชายโดยข้าวของอะไรก็ยังอยู่ ส่วนเรื่องร้านไอติมก็ยังทำอยู่ฝ่ายชายเองมีท่าทีพยายามจะพาสาวคนใหม่เข้ามาแต่เหมือนทางครอบครัวจะไม่ เอ่ยยากลับรู้แล้วโดยขอเป็นแอปและแมทเท่านั้นที่ครอบครัวยินดีให้มาได้ ล่าสุดสาวแมทภีรนีย์ก็ได้เคลื่อนไหวท่ามกลางข่าวลือการเลิกรา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่าสุดได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่าพี่อย่ากระพริบตาแรงหนูหนาว